ดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถจะมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota MAjESTY 2.8 ตัวแกรนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถปี 2020 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ซึ่งราคาหน้าร้านเราจะขายกันอยู่ที่ 2,270,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะ รถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะ ขับไปแค่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรีวิวภายนอกภายในกันค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ จะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับระบบตัดแสง high beam นะคะ Daytime Dimming Light นะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สลักโตโยต้านะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหน้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะ ตัวยางนะคะ ยางจะเป็นยางปี 2020 เลยนะคะล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปรับกระจกไฟฟ้าเลยนะคะ นี่นะคะจะมาพร้อมกับ ปุ่มเปิดกระจกปุ่มเปิดประตูนะคะ สไลด์นะคะคันนี้ นี่นะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบ TSS นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Cruise Control ค่ะ แล้วก็เป็นแจ้งเตือนถอยหลังนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนออกเลนด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะสำหรับคันนี้จะมีปุ่มเพิ่ม volume แล้วก็ลด volume ด้วยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ จะมีแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยด้วยนะคะคันนี้ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์แค่ 24,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ ไมล์แท้นะคะคันนี้ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ navigator นะคะ ออกศูนย์เลยนะคะแอร์จะเป็น ค่ะสำหรับแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ภายในฝั่งคนขับก็จะประมาณนี้นะคะ เบาะนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ จะสามารถปรับทิศทางได้ 6 ระดับนะคะสำหรับคันนี้ ภายในห้องโดยสารนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันแต่ง VIP สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะนะคะ คู่หน้านะคะ สามารถนวดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเก่านะคะ จะแต่งเป็นกระจกกั้นด้วยนะคะสำหรับคันนี้ สามารถปรับ ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะจะปรับเป็นแบบขุ่นหรือแบบใสก็ได้นะคะสำหรับคันนี้กระจก นี่นะคะสามารถปิดเปิดได้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารคือแต่งสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชม รอบๆคันกันนะคะ ภายในด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือกว้างมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะรถเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการ มาเจตตี้นะคะ คันนี้คือไม่ควรพลาดเลยนะคะ นี่นะคะ รอบๆคันประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาเจตี้ตัวนี้หรือตัวอื่นๆนะคะ ทางเรามีเยอะเลยนะคะ สามารถทักเข้ามาหาได้เลยนะคะ ลืมบอกไปนะคะ คันนี้จะเป็นแอร์ลาวทั้งคันเลยนะคะ แต่งมาสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าฝั่งคนนั่งค่ะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ทางเรานะคะยังมี รถรวมสูงสุดถึง200คันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ นี่นะคะ Toyota MAjESTY 2.8 Grand ค่ะ กันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชม Toyota MAjESTY 2.8 Grand คันนี้กันไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้รุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะคะ ทางเรามีรวมมากสูงสุดถึง 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ และทางเรานะคะยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 065-549-5296 ค่ะ หรือจะเป็น Line ID นะคะ 096-101-5676 ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Baiyok Best Auto Car ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ Raweewan รถมือ 2 ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถที่มีเข้ามาใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ